สวัสดีครับ กลับมาพบกับรถนางฟ้านะครับ วันนี้พามาดูสายป่าสายโดดนะครับอ่าวิบากนะครับ Yamaha DT หนึ่งสองห้า Mono นะครับอ่า คันนี้ สวยมากๆนะครับ เก็บสภาพมาแล้วทั้งคันนะครับ อะไหล่แต่งค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่กำลังมองหาหรือชอบสายนี้ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ดี ที หนึ่งสองห้า เอกสารครบโอนนะครับ ภาษี หกสี่ นะฮะอ่าภาษี หกสี่ ยังเอาไปต่อได้นะฮะ ใกล้ใกล้จะขาดเกินละ ลูกค้าท่านใดซื้อไปก็เอาไปต่อภาษีแล้วก็โอนเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปีน่าจะ สามสิบเอ็ด นะฮะสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ รถ สามสิบหก ปีนะครับ เก่ามากๆนะครับ คันนี้ มีการจัดสภาพทั้งคันนะ ไม่ว่าจะเป็นสีโครงนะครับ ฟิตเครื่องนะครับ สีฝาเครื่องสีต่างๆ คือเก็บสีมาเลยทั้งคันนะครับ สวยๆ เงาๆเลยนะครับ อย่างเช่นสีโครงนี่ powdercoat มานะฮะ สีฝาเครื่องก็เก็บมาแล้ว นะครับ อย่างเช่นชุดสีชุดสีผมก็ให้ไปสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่ากระเป๋านี่เป็นกระเป๋ากระเป๋าเบอร์นะครับอ่ากระเป๋าเบอร์แต่ง นะครับ ท้าย นะครับ มีไฟท้ายนะครับ ป้ายทะเบียนมีนะฮะอ่าป้ายทะเบียนมี ส่วนทรงถังที่เห็นอยู่นี่เป็นถังสร้างขึ้นใหม่นะครับ ทรง YZ นะครับอ่า ทรงรถสูตรรถวิบากของ Yamaha YZ นะครับอ่าสร้างขึ้นใหม่ ข้างในนี่ใสกิ๊กเลยนะครับอ่าสร้างขึ้นใหม่ นะครับอะไหล่ชุบค่อนข้างเยอะ อย่างอย่างเช่นมือเบรกนะครับแฮนด์แผงคอ นะครับ ไฟหน้าแต่งนะครับ นะครับ มือคลัตช์ก็ชุบมานะครับ ชุดหน้าที่เห็นอยู่นี่คือของ MTX นะครับ อ่า Honda MTX แกนใหญ่นะฮะแกน สามสิบห้า มิลเลยนะครับ สูงมากนะครับ ส่วนชุดล้อ มิเนียมนี่เป็นล้อ DID นะครับ ล้อ DID ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ยาง IRC นะยางเปลี่ยนมาใหม่ นะครับ ก็คือสวยงามนะครับ ท่อสเตนเลสนะครับ เนี่ยของอะไรชอช้าง Motocross อ่า นี่ครับสองทีแยกปกตินะครับอ่าสองทีผมทำให้แยกปกติ มีถังสองที คาบูอันนี้น่าจะน่าจะใส่เป็นคาบูแดดนะครับ แล้วก็มากองอะไรครบเลย ส่วนชุดไฟชุดไฟกล่องไฟคันนี้ใช้เป็นกล่องไฟแดดนะครับอ่าไฟแรงมากเลย นะครับ นี่นะ นี่โช้คเดี่ยวนะ Mono โช้คหน้าโช้คหลังนี่โอ้ยซับดีมากนะครับสายโดดนะครับคันนี้ผมไป test มาแล้วนะครับ วิ่งโคตรดีเลยฮะวิ่งดีมากๆนะครับดึงทุกเกียร์นะครับยกแม่งทุกเกียร์เลยนะครับ ด้านซ้ายก็ประมาณนี้นะครับ สวยงาม มีสวิตช์กุญแจด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไฟอะไรนะไม่แน่ใจว่าไฟเตือนสองทีหรือไฟเกียร์ว่างอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แดงๆนี้น่าจะไฟสองทีมั้งนะครับ นี่นะแตรดังนะครับระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไม่ได้ใส่มานะไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็แตรปิ้นๆนะครับฟังเสียงกันเลยดีกว่า รถค่อนข้างสูงนะฮะผมนี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขาผมไม่ถึงนะฮะ สูงมาก ครับเปิดไฟก็ตรงนี้ครับ นี่นะไฟหน้าแล้วก็ ไฟท้ายนะครับ ป้ายทะเบียนมีแล้วแต่ใครอยากใส่แต่ว่าทรงนี้ก็ นะครับไม่มีใครเขาใส่นะฮะ เครื่องดีนะครับฟิตมาแล้วนะครับ โคตรลั่นเลยฮะท่อนี้ลั่นมากๆ ใครที่ชอบสายโดดหรือกำลังมองหาอยู่นะครับผมบอกเลยคันนี้ สวยสุดแล้วก็คุ้มมากๆนะครับ โอเค มาฟังราคากันครับ ดี ที หนึ่งสองห้าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทเอกสารครบโอนภาษี หกสิบสี่ นะครับใครที่กำลังมองหาผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับแพงมากๆนะครับตระกูล ดี ที หนึ่งสองห้า นี่โคตรแพงเลยรถแพงมากๆนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะครับท่านใดที่สนใจก็โทรมาแล้วเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลยทักมาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เฟซบุ๊ค นะครับเพจรถนางฟ้านะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลูกค้าสามารถมาชมได้ที่ตัวเมืองนะครับหรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาก็สามารถจะส่งได้ทั่วไทยนะครับจะส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะฮะ นี่ก็รีวิวประมาณนี้ครับเสียงดังมากเลยนะคันนี้ รับประกันนะคันนี้วิ่งโคตรดีเลยนะใครที่แบบชอบแบบตืดๆหน่อยนะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยโอ้ นะครับขับมันมากนะครับ โอเค รีวิวประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ